ครับเรามาดูคำบรรยายนะครับใต้ภาพในคลิปนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เข้าไปที่ แคปคัท นะครับ สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ตัดต่อเรียบร้อยแล้วจะใส่คำบรรยายนะครับ กดไปที่ด้านล่างครับ ข้อความเห็นไหมครับ กดที่ข้อความ ตรงนี้ตัว A ไหมครับคำบรรยายอัตโนมัติกดไปเลยครับ มันจะบอกว่าเลือกภาษาไทยนะครับ เลือกเสียงทั้งหมดหรือเสียงจากวิดีโอนะครับ อันนี้เลือกไปแล้วนะครับจากวิดีโอกดเริ่มต้นเลยครับ รอมันประมวลผลครับ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวอักษรก็จะขึ้นมาบรรยายใต้ภาพแล้วครับ มาดูกันครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด โอเคครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ช้าหน่อยนะ คลิปมันยาวนะครับ สองนาทีกว่า เอาละครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับคำบรรยายขึ้นมาแล้วครับใต้ภาพ มองเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราไม่พอใจขนาดของมันใช่ไหมเรามาเลือกข้างล่างนะครับ ตัว A สองตัวเลือกที่สไตล์นะครับ เลือกสีของตัวอักษรนะครับ ผมจะใช้สีเหลืองตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ทีนี้เห็นเครื่องหมายตรงนี้ไหมครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยขยายหน้าจอนะ เห็นไหมครับ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ มองเห็นไหมครับ เราสามารถเลื่อนไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อ่ะ กดเรียบร้อยนะครับ กดเซฟ กดบันทึกนะครับ เล่นดูครับ ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้หมดเลยนะครับ ตัวหนังสือ เห็นไหมครับ ดูข้างล่างฮะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนพิมพ์ผิดหรือไม่ถูกนะครับ เราก็กดนะครับ แก้ไขนะครับ แตะไปที่ตัวหนังสือนะฮะ เดี๋ยว stop ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แตะไปตรงนี้เลยครับ นะ แล้วก็มาแก้ไขนะครับ แก้ไขตัวหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ แก้ไขตัวหนังสือนะ จะตัดลบนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดเซฟครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ